ครับ สวัสดีครับ
ตลาดก็ปืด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 ไหวไหมคะหนึ่งสามหกห้าตอนนี้
ครับ ก็ก็ไหวนะครับ ก็คือดูผมมองก็รอบนี้น่าจะเป็นการฟื้นตัวแล้วล่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็ถ้าเกิดว่าการลงสลับมันจะมีแนวรับระยะสั้นก็คือหนึ่งสามห้าห้า
ค่ะ
แล้วก็หนึ่งสามห้าศูนย์มองไม่น่าต่ำกว่าหนึ่งสามห้าศูนย์แล้วเพื่อเอ่อขึ้นได้ต่อนะครับแนวตอนนี้ก็มีถัดไปแนวต้านด้านบนหนึ่งสามเจ็ดเจ็ด
ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วก็แถวประมาณกรอบบนก็คือหนึ่งสามเก้าสอง
ค่ะ
ก็คาดว่าตลาดน่าจะฟื้นตัวขึ้นมาแถวๆนี้ในสัปดาห์นี้
อ่า ในสัปดาห์นี้
มองภาพเป็นบวก
ค่ะ ค่ะ
ครับสรุปคือถ้าถ้าย่อลงมาไม่ต่ำกว่าหนึ่งสามห้าศูนย์ก็มองขึ้นได้ต่อ แล้วก็แนวต้านด้านบนหนึ่งสามเจ็ดเจ็ดแล้วก็หนึ่งสามเก้าสองก็เป็นโอกาสในการ
ค่ะ
trading
ค่ะ trading กรอบนี้เนาะ รอบนี้
ครับ
ค่ะ
ครับใช่
ทีนี้หุ้น trading ที่ให้เมื่อเช้านี้ตัวที่ย่อลงมาคือพฤกษานะคะ ที่หลุดลงมาเหลือ
ครับ
ยี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบ จากเมื่อเช้า ยี่สิบแปด บาทนะคะ
ครับ ก็ซื้อได้นะครับผมอือฮึ
อืม
ก็มองมันที่ลงมาก็อาจจะประเด็นที่ว่าตัวมาตรการกระตุ้นอสังหา
ค่ะ
จากที่คาดว่าจะออกมาในบ่ายพรุ่งนี้นะครับ
ค่ะค่ะ
ก็มามาว่าอาจจะอาจจะเลื่อนไปก่อน เพราะว่ายังไม่ศึกษาในรายละเอียด
ค่ะ
ที่แบบคุยกันยังไม่ลงตัวว่าจะเป็นรูปแบบมาตรการใดนะครับ
ค่ะ
ก็เลื่อนออกไปก่อนมันก็เลยเป็นปัจจัยที่กระทบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทั้งกลุ่มเหมือนกัน
อืมค่ะ
นะครับ ก็ตัวนี้ปรึกษาขึ้น เอ็กซ์ ดี ด้วยวันนี้นะครับก็อาจจะ
ใช่ใช่ค่ะ
ย่อลงมาแรงหน่อย แต่ก็ภาพก็ยังน่าเก็บได้ครับผม
ค่ะ ค่ะ
ก็ซื้อตัวนี้เลยประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ยี่สิบเจ็ดจุดสองห้าเนี่ยตรงนี้ได้
ยี่สิบเจ็ดจุดห้า
นะครับ
ถึง ยี่สิบเจ็ดจุดสองห้า รับได้นะคะ
ใช่ครับผม
โอเค อืม
ครับ
ถ้างั้นก็ตามไปเหมือนเดิมเนาะ
ก็ ครับที่บอกว่าเท่าไหร่นะครับรอยี่สิบเจ็ดบาทหรือเปล่าอืมเดี๋ยวนะฮะใช่ครับรอยี่สิบเจ็ดบาท ถ้าเกิดว่าคือจริงผมก็มองระยะกลางมันก็จะขึ้นได้ต่อแหละแต่ว่าถ้าเกิดว่าระยะสั้นต่ำกว่ายี่สิบเจ็ดบาท หรือว่าถ้าลงมาหน่อยคือประมาณยี่สิบหกบาทพี่แถวเนี้ย
ค่ะได้ค่ะ
อืมไม่ค่อยดี แต่ถ้าแบบทรงยืนได้ประมาณเนี้ยยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดบาทก็มองน่าจะไปต่อ
ค่ะ อืมค่ะ
ครับเพราะ pattern อาจจะเป็นแบบสร้างฐานระยะสั้นๆก่อนเพื่อขึ้นต่อ
ค่ะ อืม
มองก็ได้ประโยชน์สูงสุดในในตัวมาตรการกระตุ้นอสังหาจากภาครัฐบาล
ค่ะ อ่ะ นี่
นะครับ ส่วน ดี ซี ซี ก็ยังได้ต่อก็ภาคเช้าขึ้นมาประมาณ
ค่ะ
สามจุดเก้าสอง
ค่ะ
ก็ยังมองไปได้ต่อเรื่อยๆครับพี่
ค่ะ ค่ะ
อือฮึอาจจะไปได้ถึงก็มีถ้าผ่านสี่บาทไปได้แล้วก็คือไฮเดิม สี่จุดสาม
ค่ะ
ครับ แล้วก็นุสานุสานี่ก็เริ่มมาเหมือนกัน อืม ก็ยังมองเป้าที่หนึ่งจุดสองสี่แล้วก็หนึ่งจุดสาม
ค่ะ
เอ้ยหนึ่งจุดสองสี่แล้วก็หนึ่งจุดสี่ใช่ไหมพี่ ใช่ใช่หนึ่งจุดสองสี่แล้วก็หนึ่งจุดสี่
ค่ะ
ครับ ก็ยังซื้อได้
ค่ะ
น่าจะขึ้นได้ต่อ
อืม ค่ะ
อืม
ตัวเล็กอ่ะ
ครับแล้วก็ทูก็ยังชอบ
ค่ะ True นะฮะ ตามต่อนะฮะ
อืมครับทูนี่ผมไม่ได้เชียร์มานานแล้วนะเนี่ย
ค่ะ
อืม ครับ ก็ก็ซื้อได้แหละน่าสนใจ
ช่วงบ่ายช่วงบ่ายเทรดแบบตัวไหนที่มาแรงที่คุณเอกภาวินดูคะ
ช่วงบ่ายใช่ไหมพี่ ช่วงบ่ายก็นุสาก็มาแรงนะ
ค่ะหุ้นบ่าย ค่ะค่ะ
ทิปโก้ก็ก็ปล่อยมันมันก็มันก็ไปเรื่อยๆของมันอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืมนะครับ ก็นุสาที่ผมมองก็เริ่มเริ่มมา
ค่ะ
อืมครับผม
ทิปโก้ให้เจ้าเขาทำต่อไป
เจ้าเจ้าที่ไหนพี่
เจ้า
เจ้าฝ่ายไหน
เจ้าไม่รู้เจ้าแถวไหน
อ๋อเหรอฮะ อืม
ค่ะ เห็นไหมเขาทำมาสองบาทเนี่ย รับกันเมื่อวันไหนเนี่ยที่ผ่านมาทิปโก้ไปแรงเลยนะ
โห เห็นไหมพี่ไม่บอกผมเลยอ่ะ อืม
หรอ
ไม่มีใครกระซิบบ้างเลย
อ๋อเหรอเอ้าก็คุณเทคนิคจ๋าเนี่ย
เออแล้วพูดเล่นครับพูดเล่น ฮะ
เทคนิคจ๋าคุณจะมาตามเจ้าทำไมล่ะ
เอออ่าฮะเออ
อืม <laughs> อ่ะ
เหรอ
มีก็พรุ่งนี้ลุ้นลุ้นต่อเนื่องกับภาพเป็นสีเขียวไม่ย่อนะ
อะไรนะพี่
ไม่ย่อนะคะ
ย่อบ้างแหละ แต่
ค่ะค่ะ
มันก็ขึ้นมาสิบห้าจุดอาจจะมีย่อบ้างอะพี่
ค่ะค่ะค่ะ
แต่ว่าเต็มที่ก็ผมมองไม่น่าต่ำกว่าหนึ่งสามห้าศูนย์แล้วอะ
อ่าจ้ะ
อืมครับ
อืมอืม
ก็มองขึ้นได้ต่อ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนซีรีส์ Z
ค่ะ ค่ะ เชิญค่ะ
ก็ลองเปลี่ยนมาเป็นลองแล้วนะฮะ
ค่ะค่ะ
อืม เป้าหมาย ก็คือแปดแปดศูนย์ แปดแปดศูนย์ แล้วก็แปดเก้าสอง
แปดแปดศูนย์กับแปดเก้าสองเนาะ
ครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้มีสถานะนะฮะ ผมแนะนำอย่าเพิ่งรออ่อนตัวลงมาก่อน ค่อย Open Short เอ้ย Open Long พูดผิด
เออเออค่ะ Open Long Z
นะครับ Open Long นะฮะ รออ่อนตัวมาเพื่อ Open Long ก็คือแนวรับประมาณหกห้าแล้วก็หกศูนย์
แปดหกห้ากับแปดหกศูนย์นะคะ
ครับใช่ แล้วก็แปดห้าหกต่ำกว่า cut loss
ค่ะ ครับแปดห้าหก
ครับส่วนคนที่มีสถานะ long อยู่แล้ว ถ้ามันเกิดย่อต่ำกว่าแปดหกห้าอาจจะอาจจะปิดบางส่วน
อืมล็อก
เพื่อล็อก profit ไปก่อนแล้วก็มารับอีกครั้งหนึ่งตามแนวรับที่กำหนดนะพี่
ค่ะล็อก รอรับแปดห้านะคะ
อืม ใช่ครับ ก็คือหกห้าหกศูนย์เนี่ย
ค่ะ
ครับ มองก็ยังฟื้นตัวขึ้นได้ต่อ
ค่ะค่ะอืม
ครับผม
อ่ะหมดหรือยัง <laughs>
อืม เดี๋ยวนะครับเอ่อนี่ผมเห็นโอ้ท็อปผมไม่ทันแล้วท็อปนี่
ค่ะ ค่ะค่ะมาเลยตลาด
ท็อปนี่แนะนำช่วงบ่าย
ตลาดกำลังอยู่อยู่อยู่
อืมท็อปนี่แนะนำช่วงบ่ายแล้วก็มีแนวต้านห้าสิบเก้าบาท
เอา ท็อป ท็อปนะฮะ
ท็อปครับห้าสิบเก้าบาท
ตอนนี้ห้าสิบห้านะเออท็อปท็อปมาแล้วนะฮะไทยออยล์นะคุณผู้ชม
อืมครับ อืม ครับก็ใครใครใครซื้อไว้ก็ก็ถือไปขายประมาณห้าสิบเก้าบาท
ห้าสิบเก้าบาทนะ
ครับ
ถ้าใครได้เพราะตอนนี้บวกมาสามบาทนะคะ
ใช่ครับใช่อืม
บวกแรงอยู่ อืม
ครับก็น่าจะน่าจะไปได้ต่อ
ค่ะค่ะตลาดทั้งเอเชียนทั้งภูมิภาคก็เป็นสีเขียวนะฮะ
ครับผม ครับใช่
อ่าค่ะค่ะก็คงไม่น่าจะเกิดอะไรขึ้นในตอนนี้นะทุกคนยังกล้าๆ
เกิดอะไรเกิดอะไรขึ้นพี่
เขากลัวไม่ทุกคนกล้าๆกลัวๆแบบไม่ขึ้นแล้วจะลงหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋ออันนี้อันนี้ไม่ไม่ต้องกลัวพี่เพราะว่าก็มองเป้าหมายก็คือใกล้ๆหายเดิมเก่าอะประมาณสามเก้า
ค่ะค่ะ ค่ะ
something สักอย่างอะ
หนึ่งสามเก้าศูนย์นะอืม
อืมถ้าผมมองรอบนี้นะก็คืออาจจะขึ้นไปขึ้นไปหากรอบบนเดิมมาแหละ
นะ ค่ะค่ะ
แล้วก็ลุ้นทีว่าว่าจะผ่านได้หรือเปล่าถ้าผ่านได้ก็ก็อาจจะมีลุ้นเหนือพันสี่ครั้งหนึ่งได้
ค่ะ ค่ะพันสี่เนาะ
ครับเพราะว่าตลาดบ้านเราก็ถือว่าแข็งนะช่วงอ่อนตัวรอบที่ผ่านมา
ค่ะ ค่ะอ่ะ
อืม
ค่ะอ่ะทองคำคืนนี้ค่ะ
ครับ ทองคำใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทองคำทองคำก็ให้ย้อนไปฟังตอนบ่ายตอนกลางวันที่พูดนะฮะก็เหมือนเดิมเลยครับก็เอ่อมันจะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
active
ค่ะ
ช่วงเย็นถึงกลางคืนนะพี่ก็
ค่ะ
เอ่ออีกครั้งหนึ่งก็คือย่อลงมา
ค่ะ
ที่หนึ่งหนึ่งสามศูนย์
ค่ะ
หนึ่งหนึ่งสามศูนย์แล้วก็แล้วก็คัดประมาณเอ่อหนึ่งหนึ่งแปดต่ำกว่าไม่ดี
ค่ะ
ครับผม
หนึ่งหนึ่งเท่าไหร่นะ
หนึ่งหนึ่งแปดหนึ่ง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 แปด
ค่ะค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบแปดเหรียญ
ค่ะค่ะอืม
ครับผมอือฮึ
ได้ลองนะฮะ
ครับรอก็รออ่อนตัวลงมาก่อนนะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะได้ค่ะ
ครับผม
อ่าไปแล้วขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ